ฉันสวยปะ แกดูดิ ผมสีแดงเหมือนแอเรียลเลยอ่ะ
เลดโพสเลดโพสตัวบอสมา
เธอมีสิทธิ์อะไรมาทำสีผมแบบนี้
หนูก็แค่อยากให้รางวัลชีวิตตัวเองไงคะอาจารย์ ที่อาจารย์ทำอ่ะมันไม่มากเกินไปจริงๆหรอคะ หนูถามจริงๆอะค่ะ อาจารย์เคยมีความสุขกับอะไรเล็กน้อยในชีวิตบ้างไหมคะ
บัตรหมดอายุแล้วนะคะ รบกวนทำใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนั่งรอหน้าห้องตรวจก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มะเร็งปากมดลูก ระยะสามเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงเคสนี้ผมจะส่งต่อให้แพทย์เฉพาะทางนะครับ เดี๋ยวรบกวนติดต่อที่เคาน์เตอร์ด้านนอกได้เลยครับ
พร้อมนะมองกล้องนะครับ หนึ่ง สองสาม
น้ำเก๊กฮวยนะคะลุง
มาทำบัตรใหม่เหรอ
ค่ะ
ถ่ายเอกสารเก็บไว้ซะหน่อยไหม เดี๋ยวก็ได้ใช้อยู่ดี
อืม ก็ ถ่ายไว้สักสองใบก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ